ดูด่วนเดือดแน่ทีมชาติไทยเปิดหัวลุ้นบอลโลกดวลอุสเบวันนี้เป็นรองแต่ต้องสู้เพื่อแต้ม ด้านบุรีรัมย์ดุดันกว่าชนะ บีจีสื่อยกเต็งแชมป์อาเซียนเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกนะครับ ผมขอไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนกันก่อนนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงเล่นรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับเจอกับ บี จี นัดแรกเนี่ยจะเล่นที่ที่บุรีรัมย์ก่อนนัดที่สองถึงจะกลับไปเล่นที่ บี จี นะครับในนี้ต้องยอมรับนะครับว่าบุรีรัมย์จัดเต็ม บี จี ก็จัดเต็มแต่บุรีรัมย์มีความดุดันกว่าเล่นในบ้านทีมเวิร์กดีกว่าคุณภาพนักเตะต่างชาติก็ดีกว่านะครับคุณผู้ชมบุรีรัมย์เนี่ยออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากสุประชัยใจเด็ด แล้วก็ มาโดนตีเสมอนะครับอิลฮานฟานดี้ชัดชัยบุตรพรหมเนี่ยรับบอลพลาด แต่บุรีรัมย์อย่างที่บอกว่าเวลานัดที่ต้องชี้เป็นชี้ตายนัดที่ต้องเอาผลการแข่งขันเนี่ยเขาทำได้ตลอดนะครับโดนตีเสมอแป๊บเดียวก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งจากพรรษาเหมวิบูลย์นะครับ ลูกเตะมุมบุรีรัมย์ยังอันตรายเสมอ และเกมนี้มันชี้ชัดคือเรื่องของคุณภาพนักเตะต่างชาติจริงๆนะครับ บิโซลี่คือความแตกต่างลากเข้ามาซัดด้วยขวาเข้าไปอย่างเฉียบคมจบเกมสามต่อหนึ่งบุรีรัมย์กุมความได้เปรียบนะครับก่อนจะไปเล่นนัดที่สองด้วยการไปเยือน บี จี ที่ บี จี Stadium ในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ แต่การที่บุรีรัมย์ชนะด้วยสกอร์ที่ห่างสองประตูเนี่ยโอ้โหทำให้ตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคือสูงมากๆนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่แปลกใจเพราะต้องยอมรับว่าบุรีรัมย์ตอนนี้ยังห่างจาก บี จี เยอะพอสมควรเลยนะ ทั้งเรื่องของอย่างที่ผมพูดไปคุณภาพนักเตะต่างชาตินักเตะไทยเลยที่สำคัญทีมเวิร์ก passion ดีกว่า แต่ที่บอกว่ามันก็ยังไม่แน่หรอกมันเหลืออีกหนึ่งเกมซึ่งจะเป็นเกมเยือนแต่ถ้าใครดูสถิติในปีนี้เนี่ยบุรีรัมย์เจอ บี จี บุรีรัมย์เก็บได้หมดครับคุณผู้ชม ต้องยอมรับว่าสถิติของบุรีรัมย์ดีกว่า ก็ ต้องรอดูนะถ้าเกมที่สองไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยก็น่าจะเข้าชิงตอนนี้บุรีรัมย์กลายเป็นทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมพูดง่ายๆว่าพวกเขาเจอใครก็ได้ อีกคู่หนึ่งเนี่ยกงอันฮานอยเนี่ยไปแพ้ทีมอินโดก่อนนะ กงอันอาจจะไม่มาตามนัดก็ได้นะอ่ะก็รอดูนะครับแฟนบุรีรัมย์ช่วงนี้น่าจะมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของทีมนะครับยังอยู่ในเส้นทางลุ้นทุกแชมป์ ไทยลีกก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ก็มีโอกาสคว้าแชมป์ แล้วก็ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปก็มีสูงมากรอบชิงนะครับ โอ้โหต้องบอกบอกว่าพวกเขาโหดจริงส่วน บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะผมว่าปีหน้าถ้าเกิดอยากจะมาลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์เนี่ย ตัวนักเตะต่างชาติต้องดีกว่านี้ครับต้องแบกทีมให้ได้หน่อยไม่ใช่สามวันดีสี่วันไข้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันคู่ชิงแชมป์สโมสรอาเซียนขณะที่ไทยลีกผมแอบไปดูแวบๆเพราะผมดูเจลีกเซเรโซโอซาก้า กับทางฝั่งของโอกายาม่าอยู่ แต่ดูไปก็ ต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้มันแทบจบแล้วครับสำหรับเมืองทองการที่บุกไปแพ้ขอนแก่นเนี่ยมันตอบทุกอย่าง ขอนแก่นตกตกชั้นไปแล้วขอนแก่นมี passion มากกว่าเมืองทองเหมือนเล่นให้จบจบแมตช์แล้วตั้งแต่ที่ได้รับโอกาสลงไปเล่นเนี่ยก็ไม่ได้โชว์ศักยภาพอะไรออกมาให้เห็นเช่นเดียวกับโค้ชอย่างจีโน่และเตลี่ผมรู้สึกว่าช่วงหลังแกเหมือน เหมือนแบบ รู้ว่าจะไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้มี passion อะไรเหมือนช่วงแรกแล้ว ทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเล่นให้จบฤดูกาลไปก็ไม่แปลกใจที่จะแพ้ขอนแก่นนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเมืองทองนี่ทรงไม่ดีทรงอย่างแย่ ขาดปรเมศขาดพิชาขาดคณะคณะไปแทบจบแล้วตัวต่างชาติช่วงนี้ก็พึ่งพาไม่ค่อยได้ เรียบร้อยครับเมืองทองแพ้ไปและแพ้ขอนแก่นด้วยหนักครับช่วงนี้แฟนบอลเมืองทองก็ ก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันต่อไปนะครับสำหรับทัพกิเลนผยอง โหแพ้ขอนแก่นหนักจริงครับ อ่ะจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยครับวันนี้จะมีคิวลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีรอบสุดท้ายนะครับมีโควต้าแปดทีมไปฟุตบอลโลกเยาวชนที่กาตาร์ในช่วงปลายปีนี้นะครับเกมแรกของช้างศึก ยู สิบเจ็ด ของเราครับวันนี้จะเจอกับอุซเบกิสถานซึ่งเป็นงานหนัก อุซเบตอนนี้สถาปนาตัวเองมาเป็นทีมระดับท็อปของวงการฟุตบอลเอเชียเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กผลงานของพวกเขาดีมากๆและไทยต้องมาเจอเนี่ยบอกเลยว่างานหนักแต่ชุด ยู สิบเจ็ด ที่เซอร์เด็ดคุมเนี่ยก็มีการเตรียมความพร้อมที่ดีนะครับตั้งแต่ที่เมืองไทยไปเก็บตัวที่กาตาร์แล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างทั้งกาตาร์และก็ญี่ปุ่นและฟุตบอลระดับเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยมันไม่ห่างกันมาก ซึ่งแน่นอนครับถึงแม้จะไม่ห่างกันมากแต่ทีมชาติไทยถ้าจะหวังแต้มกับอุซเบย์ผมพูดตามตรงว่ามันต้อง top form มันต้องเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีข้อผิดพลาดจังหวะจบต้องทำให้ได้ ซึ่งเซอร์เด็ดแล้วก็นักเตะทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด น้องๆทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับเซอร์เด็ดเปิดใจก่อนเกมนะได้อย่างน่าสนใจนะครับเขาบอกความพร้อมของ ยู สิบเจ็ด ตอนนี้ก็ ซ้อมอย่างต่อเนื่องเตรียมทีมมาดี ศึกษาการเล่นของอุซเบกิสถานมาโดยตลอด โดยเฉพาะการเปลี่ยนสถานการณ์ของพวกเขา จุดอ่อนจุดแข็งของคู่แข่ง เราต้องยอมรับโลกฟุตบอลมันกว้างใหญ่ หลายคนเพิ่งออกมาเจอโลกที่แตกต่าง มันมีหลายเรื่อง ทั้งการเตรียมทีม ทีมสตาฟ การบริหารงาน การฝึกซ้อม สิ่งอำนวยความสะดวก เราต้องยอมรับว่าประเทศเรายังตามหลัง โลกฟุตบอลมันกว้างมาก ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ก็พยายามเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด เป้าหมายเกมแรกคือต้องมีแต้ม ถ้าได้สามแต้มก็เป็นโบนัส ซึ่งเกมนี้อาจจะส่งผลต่อการเข้ารอบ เกมนี้มีความสำคัญมาก อุซเบย์เป็นทีมที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่ง เขาเปลี่ยนสถานการณ์ได้รวดเร็ว เราต้องระวังตรงนี้ ต้องไม่เสียประตูคือเป้าหมายแรก กลุ่มของเราคือกลุ่มที่โหดที่สุด แต่ละโถมาร่วมกันก็มีความยาก แต่ละชาติก็ไม่แตกต่างกันมาก สามารถแพ้หรือชนะกันได้หมด คาดเดาผลการแข่งขันไม่ได้เงไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลย แต่เราจะสู้ อย่างเต็มที่ ทำให้แฟนบอลประทับใจ เชื่อว่าเด็กชุดนี้ใจสู้อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับ เวลา สี่ทุ่มนะครับ ทีสปอร์ต YouTube Facebook ช้างศึกถ่ายทอดสด ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย อย่างที่บอกว่าจะไปบอลโลกอ่ะ มันต้องมีแต้มมาเกมเนี้ย ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันยาก เพราะอุซเบย์เขาพัฒนาไปได้ไกลจริงๆ ส่วนเราถึงแม้ว่าการเตรียมทีมต่างๆจะดีมากๆ แต่อย่างที่บอกว่า มันก็ไม่ง่ายคุณผู้ชม เราอย่าประมาท เราต้องโฟกัสในทุกวินาที ผมว่าเกมนั้นนี้เสมอได้เนี่ย โอ้โห ได้ความมั่นใจ เพราะผมรู้สึกว่าอุซเบย์คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแหละนะ ในมุมมองผมนะ พวกช่วงหลังชุดใหญ่ชุดเล็กเขายกระดับมาได้ดีมากสำหรับอุซเบกิสถาน ผมว่านั้นเนี่ยทีมชาติไทยต้องมีสมาธิ ให้เยอะเข้าไว้ ต้องเล่นให้อย่าง perfect คือถ้าเสมออุซเบย์ได้อะผมว่าโอกาส มันมีสูงมากนะในการที่จะได้ลุ้นเข้ารอบต่อไป ก็รอดูแต่ผมรู้สึกว่ายังไงน้องๆก็สู้อะ และไม่แน่ครับฟุตบอลนัดเดียวอาจจะเกิดเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้นะซินวาแม็กเซสณัฐกิจโพสีปรเมศละอองดีดานุพล ชัยวัฒน์เงินมาทุกคนพร้อมชุดนี้ผมรู้สึกว่าใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของใจไม่ต้องกลัวสู้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอยู่ที่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่านัดเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งนัดที่เราลุ้นสนุกดูแล้วมัน แล้วก็ได้เห็นถึงแนวทางและวิธีการเล่นของทีมชาติไทยชุดเยาวชนที่ชัดเจน ก็ติดตามกันนะครับวันนี้ส่งกำลังใจเสมอได้สำหรับผมนี่คือสุดยอดมากแต่ถ้าชนะได้เนี่ยโอ้โหมันจะโคตรจะ perfect ถ้าชนะได้เนี่ยโอกาสไปบอลโลกคือโคตรสูงอะ สำหรับเกมนี้นะที่เจออุซเบย์อะ เพราะผมรู้สึกว่าอุซเบย์คือคู่ต่อสู้ที่หนักจริงๆก็เชียร์น้องๆกันนะครับอย่าลืมวันนี้ส่งกำลังใจกับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เวลาสี่ทุ่มบ้านเราติดตามรับชมกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะกลับมาเป็นปกติและเดี๋ยวจะกลับไทยและสำหรับผมต้องซุยนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วย แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ